สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นจี้ลายเจ้ามังกร ลูกแก้วกายสิทธิ์แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ สีชมพูอมม่วงนะครับ และอมขาวนะครับ ถ้าเป็นพลอยเนื้อฮกลกซื่อสามสีนะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ น้ำหนักองค์นี้เดี๋ยวผมจะชั่งให้ท่านผู้ชมชมนะครับ น้ำหนัก 539 กะรัตกว่านะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ถือว่า เป็นพลอย เป็นพระ เป็นเจ้าจี้เจ้าลายมังกรนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิม นะครับ ธรรมชาติที่องค์ใหญ่มากนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ ทับทิมนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ เป็นราชาแห่งพลอยนะครับ ในตำราต่างๆ ทั่วโลกได้เขียนถึงสรรพคุณคุณประโยชน์ไว้นะครับ รวมทั้ง ในตำราประเทศไทยนะครับ ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับ เสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลและข้อสำคัญนะครับ จี้ลายเจ้ามังกรองค์นี้นะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติไม่ผ่านความร้อนของประเทศโมซัมบิกองค์นี้นะครับ มีความพิเศษอีกอย่างนะครับ คือจะมีพลังคลื่นแม่เหล็ก หรือพลังชีวิตหรือพลังจักรวาลในองค์ท่านนะครับ เพราะไม่ผ่านความร้อนนะครับ ในตำราต่างๆ ทั่วโลกก็เลยเขียนถึงสรรพคุณประโยชน์ของพลังคลื่นแม่เหล็ก ของทับทิมนะครับ ที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับ จะช่วยระบบร่างกายร้อนเย็นธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟสมบูรณ์ balance ก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับสรรพคุณของพลอยทับทิมราชาพลอยมีสรรพคุณมหาศาลเลือกแกะเป็นจี้ลายเจ้ามังกรทั้งลูกแก้วกายสิทธิ์ยิ่งจะเสริมบารมีทวีคูณนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับเพราะเจ้ามังกรลูกแก้วกายสิทธิ์นะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและดึงโชคดึงลาภและป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆ มาสิงสู่จิตใจนะครับ วิญญาณสางเสวีสีนะครับ เชิญจี้ลายเจ้ามังกรองค์นี้ไปนะครับเรียนผู้ชมนะครับ ไปขึ้นคอนะครับ หรือทำหัวเข็มขัดก็ได้นะครับ หรือไปวางไว้ที่บ้านเสริมบารมีไม่มีคำว่าผิดหวัง ผมขายให้ถูกๆนะครับกะรัตไม่ถึง100 บาทนะครับ องค์นี้ผมขายให้ในราคา 40,000 บาทเองนะครับกะรัตหนึ่งยังไม่ถึง100 บาทนะครับเรียนท่านผู้ชมสนใจนะครับ โทรศัพท์ติดต่อได้นะครับ 0819071179 และ 0996197894 นะครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ เกือบเป็น star นะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ เพราะเป็นจี้ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่องค์ใหญ่นะครับ แล้วข้อสำคัญเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ